คือเรียกได้ว่า ถ้าร้อนนะก็เปิดแอร์แต่ถ้าอยากได้คน take care ก็เปิดใจดีกว่าครับผม
หน้าตาจะหล่อสู้เขาไม่ได้ หรือว่าคารมอาจจะสู้ไม่ได้แต่เอวดีที่สุดนะฮะ
ลากกันได้ทุกเทียเลียกันได้ทุกท่า
แน่ กาแฟมีโกปีแต่ตัวพี่ไม่มีเบอร์น้องครับผม
ใส่เสื้อลายไม่ใช่ลายธรรมดา
ลายอะไร
ลายเธอจะตักรักเธอจะตาย
น้องเขาดูใสอ่ะ
อ๋อหน้าใสเหรอครับ หน้าใส
ใสกินจวย สวยกินใจ
ผมบอกเลยนะฮะ กีตาร์เอาไว้เก่าแต่เราเอาไว้กินครับผม
อร่อยไหมอ่ะ
เหล้ากินแล้วเมา
กินอีกแล้วเหรอ
เรากินแล้วมัน แต่ถ้ากินคู่กันมีทั้งมันมีทั้งเมาครับผม ครับผม คือถ้าเกิดว่าคุณเลือกผมนะครับผมเนี่ยก็จะปกป้องกระต่ายตัวนี้นะฮะเพราะผมเนี่ย เป็นจ่าครับผม
จ่าอะไรครับจ่าอะไร
จะมีใครใครรักคนหน้าตาอย่างฉัน ที่มันธรรมดา
เดี๋ยว
อะไรครับ
ผมถามคุณหน่อยถ้าผมไม่ถามว่าจ่าอะไรคุณจะไปยังไง
ก็เล่นเองตบเองครับผม ใช้ชีวิตอย่างพอเพียงแต่เรื่องบนเตียงให้ใช้อย่างเพียงพอครับผม
ตั้งแต่เกิดมาผมไม่เคยเชื่อนะฮะว่านางฟ้ามีอยู่จริง
ธุรกิจอะไรคะ
เป็นเปิดเช่าห่วงยางฮะ
เดี๋ยวก่อน
อะไรครับ
ห่วงยางไม่รู้ของใครแต่ห่วงยางนี่เป็นของเธอครับผม
พี่ต้นเป็นพระเอก
ครับ
พอจะเลือกเก็บนางเอกได้ไหมคะ
ได้ครับ
โน
ชอบเล่นละครแนวไหนถ้าได้เล่นละคร
แอคชั่นค่ะ
ถ้า ได้
คุณชอบกินเงาะโรงเรียนหรือเงาะกระป๋องครับ
ชอบเงาะโรงเรียนค่ะ
ทำไมถึงชอบกินเงาะโรงเรียนครับ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะคิดไม่ทัน
อ๋อ
แต่ดีใจมากเลยที่พี่ฟอย
เฮ้ยอะไรยังไม่ถึง15เลย
ถ้าไปกินข้าวครั้งแรกอยากไปกินที่ไหน
ถ้ากินข้าวครั้งแรกเหรอคะ หนูขอ กินที่แม่น้ำเจ้าพระยาแล้วกันค่ะเพราะมีความโรแมนติกสูงค่ะ และพี่ชอบคนมีรักยิ้มไหมคะ
ชอบครับน่ารักดี
เขินค่ะ
พอลล่าคิดว่าพอลล่ามีประโยชน์อะไรกับโลกใบนี้บ้างครับ
พอลล่าสวยมากทุกคนมองพอลล่าแล้วมีความสุขค่ะ
พอลล่าจ๊ะถ้าพอลล่าออกลูกได้คิดว่าออกเป็นตัวอะไรจ๊ะ
ก็จะเป็นลูกเราสองคนนะคะหัวฟูๆประมาณเนี้ย
บ้าบอจริงเชียว
พี่ภาคกุ้งครอบครัวพอลล่าไม่ยอมไปรับพี่ภาคกุ้งจะพาพอลล่าออกจากบ้านไหมคะ
พี่จะเผาบ้านทิ้งจ้ะ
พี่เติ้ลคะชอบทานอาหารอิตาลีไหมคะ
ชอบครับ
ชอบอะไรคะถ้าอยากให้ฟานทำให้อยากให้ทำอะไร
สปาเกตตี้คาโบนาร่าชอบแข่งรถไหมครับ
ชอบดูค่ะ
ชอบยิงปืนไหม
อยากลองเหมือนกัน
ชอบเสียงดังใช่ไหม
ชอบ
ชอบร้องดังไหม
ชอบร้องดัง ชอบหนูไหม
ชอบ เอ้า
ขโมยอะไรคะ
พี่ฟอยชอบบนภูเขาหรือว่าใต้น้ำคะ
ชอบใต้น้ำสิ
ใต้น้ำดูลึกลับดีใช่ไหมคะ
ถูกต้อง พ่อชื่ออะไรครับ
ค่ะ ชื่อเหมือนพี่เลยค่ะ
ชื่อฟอยเหรอ
ใช่ค่ะ
จะได้เป็นขอไง
อ๋อโอเคค่ะ
พวกนั้นหน้าตาตุ่มหรือมะนาวดองครับผม
มะนาวดอง
พี่จีนคะถ้าเป็นแฟนกันพี่จะพาหนูไปเกาที่ไหนคะ หมายถึงเกากีตาร์น่ะ
เกากีตาร์ที่ไหนใช่ไหมที่มาลดีฟแล้วกัน แล้วถ้าวันนี้จะให้เกาส่วนไหนของร่างกาย
ตรงนี้
โอเคตรงใจ
ใกล้ๆแถวนั้นก็ได้นะ
ฮะใกล้ๆแถวนั้นนะโอ้
สวัสดีค่ะพี่ภาคกุ้งชอบผู้หญิงสวยหรือผู้หญิงน่ารักคะ
ชอบทั้งสองอย่างครับผม
ถึงหนูจะไม่สวยแต่หนูก็น่ารักสู้ไม่พักยกนะคะ
โอ้โห บวยหวาน ถ้าเกิดผมเป็นท่ารองโยคะบวยหวานจะเล่นท่าไหน
จะเล่นท่า planking แบบว่า doggy planking
โอเคดิว
สวัสดีค่ะพี่เติ้ล
ครับ
ค่ะพี่เติ้ลน้ำหอมกลิ่นอะไรคะ
หลายกลิ่นฮะ
ไม่ใช่ค่ะวันนี้ค่ะอยากดมอะค่ะ
ได้สิ ถ้าเล่นละครกับพี่ชอบเล่นแนวไหน
บูค่ะซาดิสด้วยนะคะ
บู เหรอ แล้วจูบอ่ะ
แล้วจูบครั้งสุดท้ายตอนไหนคะ
เอ้าเดี๋ยวสิ
ถ้าเป็นแฟนกันจะเรียกหนูว่าอะไรคะ
ผมจะไม่เป็นแฟนกับชอลลี่เพราะผมรักแฟนผม
หอยแมงภู่กับหอยนางรมชอบกินอะไรคะ
ชอบกินหอยแมลงภู่
ทำไมคะ
เพราะว่ามันหวานดี ชอบตีปิงปอง หรือว่าดอกบอล
ชอบตีแมงปองค่ะ
ชอบตีปิงปอง เหรอฮะ
ค่ะ
ตีเก่งไหมครับ
มากค่ะ
ร้องเพลงเป็นไหม
เป็นค่ะ
ร้องเพลงให้ฟังหน่อยสิ
จ้า
ถ้าเกิดว่าได้ออกเดทกันเนี่ยอยากให้สอนท่าเต้นนะคะฮิปฮอปจะสอนท่าไหนปาร์ตี้คะ
สอนท่าเพลงคืนนี้อยากได้กี่ครั้งแต่ถ้าอยากเรียนเต้นกับเราอยากเรียนท่าไหน
อยากเรียนหลายๆท่าค่ะ
อยากเรียนทุกท่า แล้วถ้าจะให้เต้นอยากเต้นกันที่ไหนที่สุด
เต้นสองคนสิคะ
ที่ไหน
ที่ไหนก็ได้
น้องซู
ค่ะ
น้องซูบอกว่าอยากพาภาคกุ้งขึ้นสวรรค์วิธีไหนที่จะพาขึ้นสวรรค์ครับ
เยอะเลยค่ะต้องคุยกันสองคน
เน่
ขอกอดได้ไหมคะ ขอกอดได้ไหม
ได้สิมันโอ้โหจะห้ามไปละ